นายวัฒนาพุทธชาติผู้ว่าราชการ ผมท่านเทศบาลตำบลกระโทกรองผู้บัญชาการตำรวจทหารบกที่5ครับ ผมรองศาสตราจารย์ประชากิจการภาพเทศตำรวจ รักษาราชการเทน
ล้อม ได้ร่วมอนุรักษ์และใช้ประโยชน์จากฐานทรัพยากรธรรมชาติ
ซึ่งทราบว่าท่านจังหวัดก็ดูแลกันอยู่ มีทั้งส่วนของรัฐบาลเองของจังหวัดเองใช่ไหมครับกระทรวงการ
จังหวัดเตรียมกำหนดวิสัยทัศน์เป็นดินแดนเกษตรปลอดภัยการค้าและการท่องเที่ยวครบวงจรครับ ซึ่ง
มันจะเกิดแล้วถึงมีท่านผู้แทนววมานะครับด้วย ก็มารวมกันครับท่านผู้ว่าครับก็เลยลากพี่
สุวรรณ องคมนตรีได้ลงพื้นที่เพื่อตรวจเยี่ยมและติดตามสถานการณ์
แล้วเขาเกิดอะไรขึ้นแล้วดูอะไรขึ้น ที่อยากจะฟังแต่ว่าถ้ายังไม่ได้เตรียมตรงพอยต์นี้ก็ไม่เป็นไร
เป็นรูปแบบออนไลน์และรูปแบบอื่นที่เหมาะสมกับธรรมชาติของรายวิชา
ท่านรู้ไหมว่าผู้แทนววท่านมาทำไมได้นะครับไม่เป็นไรนะครับเข้าใจตรงกันนะครับขอบคุณครับเชิญท่านผู้ว่าต่อครับ
กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในงานวิจัยพัฒนาความเป็นอยู่ของชุมชน
ผู้ป่วยโควิด -19 และพื้นที่เสี่ยงอื่นๆตั้งแต่วันที่ 31 มกราคมจนถึง 19 สิงหาคม
พันเชิญชวนให้นักศึกษาคณาจารย์ประชาชนถือปฏิ
ร้อยละ 2.2 ของประชากรทั้งประเทศ จังหวัดศรีสะเกษมีมูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมในปี 2500
เพียงสู่การปฏิบัติในการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน รวมถึงโดยเฉพาะด้านวิชาชีพครู ด้านการวิจัย
ทางจากศูนย์จังหวัดครับ ในส่วนของสถานการณ์การแพร่ระบาดจังหวัดศรีสะเกษมีผู้ป่วยยืนยัน
และราชภัฏทำอะไร ที่ไปช่วยชาวบ้าน นี่คือสิ่งที่อยากจะฟัง
การทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม มีการจัดทำข้อมูลประวัติศาสตร์วัฒนธรรม
แม้แต่ท่านรองอธิการหลายแห่งของ ราชภัฏภาคตะวันออกเฉียงเหนือมาด้วย ใช่ไหมครับ
พัฒนาท้องถิ่นเป็นลำดับต่อไป สำหรับการขับเคลื่อนโครงการยุทธศาสตร์เพื่อ
ผู้ว่าครับรูปแบบของโครงสร้างการบริหารจัดการเนี่ยทุกจังหวัดจะมีเหมือนกันอย่างนี้ไหมครับ
จังหวัดจะโดยหลัก
PM 2.5 เอาไม่อยู่ <laughs> เอาไม่อยู่ พูดเล่นนะ